มาดูกันว่ามีอะไรอยู่ใต้ฝาของพวกเธอเปิดเลยเข้า นิกอยากเปิดเป็นคนแรก ว้าวมันคืออมยิ้มเยี่ยมไปเลยเอาไม่นะมีแมลงสาบอยู่ข้างใน นิกนายต้องกินมันนายไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธหรอกนะ
Uh-huh.
เออก็ได้ก็ได้จะลองดูแต่แค่นิดเดียว โอ้ย อมยิ้มอร่อยมากๆเลยฉันชอบอ่ะสุดยอดอยากกินให้หมดเลยคริสตี้เปิดได้แล้ว ไม่นะมันคือระเบิดเอาไปเอาไป เกิดอะไรขึ้นมันระเบิดอะ นิกฉันกลัว โอ้ มีอะไรอยู่ข้างในด้วย แต่จะออกมาได้ยังไงนิก อะไรนะอ๋อ ฉันต้องกด ก็ได้มาลองกัน มันได้ผล มีบางอย่างมาด้วยเจ๋งไปเลยมาลองกินกัน อืมมันคือสเปรย์รสเปรี้ยวหวาน เจ๋งอะฉันชอบฉันจะกินมากกว่านี้โอ้ยเปรี้ยวจังเลย โอ้ย ขอฉันลองบ้างได้ไหม ไม่เหรอทำไมขี้งกจังเลย ช่างเถอะกินขนมของตัวเองก็ได้ โอ้ยอยากกินมากกว่านี้อะไร ไม่เหลือแล้วอ่ะโหยของอร่อยหมดเลยตลอดเลย มันทำให้ฉันเศร้าหยุดหัวเราะได้แล้วนะฉันเพื่อนนายนะลืมหรือเปล่าเนี่ย นายไม่ควรหัวเราะฉันแบบนั้น ฉันต้องการขวดเปล่าแล้ว อืมไอศครีมอร่อยจังเลยฉันชอบมาทำโคนเล็กๆกันเถอะ โอ้ไม่นะมันคือระเบิด ฮ่า แต่แปลกจังมันไม่ระเบิดอะทำไม อ๋อรู้แล้วมันแค่ของเล่น ทิ้งไปดีกว่า
Oh.
มาทำไอศครีมโคนต่อกันเลย สมน้ำหน้าตะกละ เดี๋ยวก่อนนะฉันกินอมยิ้มหมดแล้วแล้วแมลงสาบอยู่ที่ไหนอะ เอ้ยมีแมลงสาบอยู่ในปากฉันไม่นะ อะไร มีแมลงสาบอยู่ไหลฉันเอามันออกไปนิกฉันเกลียดแมลงฮะ มาหาคำตอบกันว่าในครั้งนี้มีอะไรใต้ฝารีบเปิดเลย
Hmm.
คริสตี้อยากเป็นคนแรก โอ้มันคือของเล่นที่มีลูกกวาดสกิทเทิลส์เจ๋งรีบลองเลยคริสตี้ โอ้สกิทเทิลส์สีฟ้าดูน่ากินมากๆอร่อยจริงๆด้วยแล้วนิกล่ะ เดี๋ยวเราจะได้รู้
Mm.
รีบเปิดได้แล้วเร็วเข้า แต่ก่อนอื่นต้องรอจนกว่าคริสตี้จะกินขนมจากปากฉลามจนหมดก่อนนะ ใกล้หมดแล้ว อ๋ออันสุดท้ายแล้ว อืมอร่อยจังเลยฉันชอบฉันก็อยากลองบ้าง เอาละ โอ้ยฉันถูกฉลามกัดด้วยโอ้ยเจ็บจังเลยเอามันออกไปเอามันออกไป ดีมากเจ้าฉลามเก่งมากจับหัวขโมยได้ด้วย นี่เปิดฝาของนายสิอย่ามาขโมยขนมฉันนะ ก็ได้จะเปิดเดี๋ยวนี้ โอ้ย มันคือบลูชีสเหม็นๆนะแย่ที่สุดเลยฉันเกลียดชีสแบบนี้ โอ้แต่ฉันไม่มีทางเลือกทำได้แค่ต้องกิน มากัดคำเล็กๆก็ได้ เออน่าขยะแขยงฉันไม่ชอบมันเลยสักนิด ฉันอยากกินอีกแล้วอ่ะ เอ้ยอย่ามาบังคับฉันนะคริสตี้ แต่รู้ไหม ฉันนึกอะไรได้แล้ว เฮ้อฉันสามารถกินมันได้ได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ไม่มีปัญหาด้วย แต่เธอได้รับผลที่ตามมาคริสตี้ ผลที่ตามมาเหรอ เห็นปะ เอ๊ะน่าขยะแขยงอันนี้ ฮะแบบนี้แหละฮะ ฉันรู้สึกว่าฉันมีหมากฝรั่งอยู่ด้วยนะนี่ไงหมากฝรั่งรสมิ้นท์ ต้องเคี้ยวให้ลมหายใจมีกลิ่นหอมสดชื่นเหมือนถุงเท้าก่อน ทีนี้ก็ยังชั่วแน่ นิกต้องได้รับบทเรียน ฉันมีไอเดียแล้วแผนสุดเจ้าเล่ห์นิกฉันมาเพื่อกักตัวนาย เราได้รับแจ้งว่าบุคคลอันตรายที่หน้าเหมือนนายนะ ฮ่าสุดยอดฉันรู้แล้วว่าเขาต้องกลัว ได้เวลาค้นหาว่าอะไรอยู่ใต้ฝาของพวกเธอ มันคืออะไรนะแสดงให้เราดูได้แล้ว โอ้นิกได้เยลลี่ Juicy Drop สุดยอดมันต้องอร่อยมากแน่ๆในนี้มีเยลลี่และก็น้ำเชื่อมรสเปรี้ยวที่เราสามารถใช้จุ่มลงไปได้ แล้วข้าคริสตี้ต้องอิจฉาแน่ๆโอ้ไม่นะออกไปคริสตี้ฉันไม่แบ่งหรอกเปิดฝาของเธอได้แล้วฉันจะกินเยลลี่แสนอร่อยของฉัน จุ่มลงไปในน้ำเชื่อมกัน อืมเปรี้ยวๆหวานๆโอ้เจ๋งอะ โอ้คริสตี้ต้องการอะไร งั้นมาดูกัน โอ้โหฉันได้มันฝรั่งทอดทาคิสสีน้ำเงินมันอร่อยมากๆฉันอยากลองแล้วล่ะ หืมทำไมถึงแกะไม่ออกอะเราเข้าสิ แย่จังเลยถุงเหนียวมากไปไม่ออกเลย โอ้ยเอาสำเร็จแล้วโอ้นิก ไม่นะมันเป็นของฉันอย่าฝันเลย
Nuh-uh.
ฉันจะกินคนเดียว มันเป็นของฉัน อืมอร่อยมาก โอ้เผ็ดด้วยอะ แต่ฉันไม่อยากกินแล้วแต่ว่าฉันนึกว่าเราจะแกล้งนิกยังไง
Hmm.
ใช่แล้ว นี่นิกดูนั่นสิ เยี่ยมมากเราก็สามารถมาฝรั่งทอดทาคิสไปเป็นกับเยลลี่ได้แล้ว มันดูเหมือนกันมาก จนดูไม่ออกเลยว่ามันถูกสลับนะ ฉันอยากเห็นจังเลยว่าเขาจะทำยังไงเมื่อกินมัน คริสติน่าไม่มีอะไรเลยนะ ช่างเถอะมากินเยลลี่ของฉันดีกว่า ฉันจะกินทั้งหมดทีเดียวไปเลย ดูนั่นสิคริสตี้ฉันกินทั้งหมดในครั้งเดียวฮะมันต้องอร่อยมากแน่ๆโอ้ไม่นะทำไมยังได้ถึงเผ็ดขนาดนี้โอ้ยปากของฉันลุกเป็นไฟแล้ว อ๋อไม่นะนี่ไม่ตลกแล้วเราต้องดับไฟให้นิก ฉันมาช่วยนายแล้วเพื่อนเราแป๊บนึงนะเอาถังดับเพลิงมาด้วยแต่ว่าฉันใช้ไม่เป็นนะมันต้องกดตรงไหนเนี่ยใช่แล้วตรงนี้แหละ เฮ้ยดูเหมือนว่าฉันจะทำได้แล้วไม่ต้องขอบคุณหรอกนะฉันต้องกินเยลลี่หลังจากเรื่องเครียดๆนะ อ๋อนี่อ๋อ แบ่งกันได้ มาเปิดฝาพร้อมกันนะ โอ้แล้วมันคือเครื่องกดลูกกวาดหรือเปล่ากับมันฝรั่งเอ้ยดูแปลกๆงั้นมาเริ่มจากลูกกวาดกันเถอะนะเดี๋ยวเข้านิกกดออกมาเม็ดนึง มันต้องอร่อยมากแน่
Yes!
ๆเย้ ฉันอยากลองมากๆเจ๋งอะ แล้วตอนนี้ก็ตาคริสตี้มาลองมันฝรั่งกัน เธอคิดว่าไง เห็นแล้วว่าเธอไม่ชอบ ใช่แล้วมันฝรั่งดิบจะอร่อยได้ไงล่ะถ้าไม่ใช่เฟรนช์ฟรายนะเฟรนช์ฟรายเหรอจริงด้วย ฉันมีไอเดียดีๆแล้วมาหั่นมันฝรั่งให้เป็นชิ้นเหมือนเฟรนช์ฟรายกัน ฉันใกล้เสร็จแล้วนิกถอยไปไกลนะ
Hmm.
ดูนี่สิเฟรนช์ฟรายสีน้ำเงินแสนน่ารักที่ฉันทำออกมา หลังจากนั้นก็เอามันไปทอดให้สุก ใส่มันฝรั่งทอดลงไปในน้ำมันร้อนๆมันต้องอร่อยอย่างไม่น่าเชื่อ จากนั้นเราก็รอสักหน่อย และก็เรียบร้อย น่าจะสุกแล้วล่ะ ทีนี้ก็แค่เหลือต้องชิมเท่านั้น อืมแล้วฉันก็มีไอเดียแล้วด้วย ฉันต้องเสิร์ฟเฟรนช์ฟรายในจานที่สวยงาม และเท่านี้มันก็สวยแล้วล่ะ นิกนายเป็นเพื่อนฉันก็จริงนะแต่ฉันไม่แบ่งหรอก มันฝรั่งไม่พอสำหรับฉันด้วยซ้ำแต่มันอร่อยเหลือเชื่อเลย โอ้ยโอเคฉันจะกินลูกกวาดของฉันก็ได้มันไม่เยอะมาก อืมอร่อยจังเลย เดี๋ยวก่อนนะ ฉันสามารถเป่าหมากฝรั่งได้ด้วยโอ้ไม่นะลูกโป่งแตก ตอนนี้ฉันเต็มไปด้วยหมากฝรั่งอะหยุดหัวเราะแล้วนะคริสตี้ไม่ตลกเลยนะกินหมากฝรั่งของนายไปเลย ฉันจะกินลูกกวาดของฉัน แต่ฉันยังไม่ลงห่วงอะแล้วเข้า โอ้ยทำไมไม่สำเร็จเนี่ย เมื่อกี้ฉันยังลอยลงได้อยู่เลย ฉันต้องการขนมอะ แล้วเข้าฉันอยากกิน เอาไม่นะฉันทำขนมหกหมดเลย นายลองเฟรนช์ฟรายได้นะฉันจะท้ายแล้วกินเลย โอ้ขอบคุณนะ โอ้เย่ถึงเวลาของขนมชิ้นใหม่แล้วอะไรอยู่ใต้ฝานะ ว้าวมันคือหัวใจสีฟ้าอืมไม่ธรรมดาแล้วนิกล่ะ โอ้ขนมเต็มถังเลยเยี่ยมมากแล้วคนแรกจะเป็นของคริสตี้ โอเคแต่ฉันไม่เข้าใจเลยว่ามันคืออะไรอะกลิ่นก็น่ากินดีนะอืม แต่มันแย่มากรสชาติแปลกๆมันคืออะไรเนี่ยโอ้ยไม่จริงนะมันคือสบู่ ฝันร้ายชัดๆฉันกินสบู่ไปจริงๆอะ โอ้ไม่นะ ฉันจะเสกออกมาเป็นสบู่
Oh my god.
ส่วนฉันได้ลูกกวาดแสนอร่อยมาลองกันเลย อืม อร่อยจังฉันชอบมากๆฉันอยากกินมากกว่านี้โอ้ ดีอะคริสตี้หยุดน้ำลายไหลได้แล้วนะฉันไม่แบ่งหรอกเดี๋ยวฉันแสดงก่อนเลยให้เธอดูเฮ้ยเอาขนมของฉันมานะ โอ้ฉันมีไอเดียแล้วจะหั่นสบู่ให้เป็นเหมือนลูกกวาดแล้วเอาไปให้นิกกันเขาต้องกินมันแล้วดูไม่ออกด้วยซ้ำว่ามันคือสบู่นะ ฉันจะเอาสบู่ให้เขาแล้วก็เอาขนมจริงมาเอง อืมมาดูกัน อืมดูน่ากินมากๆหวังว่านิกไม่สังเกตนะ อืมโอ้ดีจังเลยสิ่งสำคัญคือต้องแกล้งทำเป็นว่ากินของไม่อร่อยอยู่นะ ได้เวลาของลูกกวาดชิ้นต่อไปเอ้ย เหลือแค่สองอันเองเหรอน่าเสียดายงั้นมากินกัน แต่ทำไมรสชาติเหมือนสบู่อะออกเป็นฟองสบู่ได้ยังไงอะ โอ้ไม่นะคริสตี้เธอสลับสบู่กับขนมใช่ไหมเนี่ย ทำได้ยังไงกันมันคือลูกกวาดของฉันนะ อ๋อฉันมีไอเดียแล้วไม่ต้องห่วงนะนิก เดี๋ยวฉันแสดงให้นายดูแค่เราใช้เวลานิดหน่อยเอาขนมสบู่มาใส่ในแก้วน้ำแล้วก็ผสมให้เข้ากัน ตอนนี้เราก็สามารถเป่าฟองสบู่กันได้แล้ว ดูสิ แบบนี้ เห็นไหมฟองสบู่สวยๆเยอะเลยนายอยากลองไหมเอาสิอยากลองเจ๋งไปเลยว้าว ขอบคุณนะคริสตี้ เลย เป่ายิงฉุบฉันชนะงั้นมาดูกันเลยมันคืออะไรนะ โอ้จูลี่ได้โค้ก แล้วนิกล่ะ นิกก็ได้โค้กเหมือนกันตอนนี้มาหาคำตอบกันว่าใครได้ของจริงกับช็อกโกแลต ฉันเริ่มกันนะ งั้นก็มาเปิดกันโอ้ทำไมเปิดไม่ได้อะงั้นลองใช้ฟันดูโอ้ย เดี๋ยวก่อนนะของฉันคือช็อกโกแลต เจ๋งอะฉันได้ช็อกโกแลตของนายก็ได้ของจริง หวังว่าของฉันจะได้ช็อกโกแลตเหมือนกัน ไม่ฉันได้ของจริงๆอะงั้นเปิดฝาแล้วก็ดื่ม อืม โอ้จูลี่ฉันขอโทษแค่ว่ามีแก๊สนะ มันแค่อยากออกมาทักทาย อะไรนะ ก็ได้ ช่างเถอะนิก ฉันรู้ว่าฉันต้องทำอะไร มาดื่มของให้หมดดีกว่า ยังไงฉันก็ชอบมันมากๆอืมอร่อยจังฮะจูลี่หน้าเธอเต็มไปด้วยช็อกโกแลตทำไมกินได้สกปรกขนาดนี้ ได้ไงอะไรอะ ก็จริงที่ฉันเต็มไปด้วยช็อกโกแลตเพราะงั้นฉันจะกินให้หมด ฉันไม่อยากเสียช็อกโกแลตแสนวิเศษแม้แต่หยดเดียว
Oh.
แต่เอามาจากจมูกไม่ได้งั้นใช้นิ้วก็ได้แล้วกัน อืมอร่อยจังฉันดื่มช็อกโกแลตจนหมดแล้วนิกทำไมนายมืดมนจังเลยคงอิจฉาฉันสินะที่ได้โค้กจากช็อกโกแลตนะ ขนาดขวดยังเป็นช็อกโกแลตเลย มันน่ากินสุดๆฉันสามารถกินช็อกโกแลตได้ตลอดชีวิต ฮึมอร่อยจังนายต้องการอะไรนิก นายดูน่ารักน่าสงสารนี่นะ นายต้องการช็อกโกแลตของฉันงั้นเหรอไม่มีทางหรอก อืมอร่อยจัง อืมรีบดื่มโคลาของนายได้แล้วล่ะ เอาก็ได้ฉันจะดื่มเดี๋ยวนี้มันเหลือแค่นิดเดียวเอง จูลี่เธออยากลองโค้กของฉันงั้นเหรอ อืม ฉันนึกไอเดียเจ๋งๆได้แล้วล่ะ มีอะไรอยู่ในนี้ด้วย
What?
อะไรมันคืออะไรเหรอมองไม่เห็นเลยเลย ดูดีๆสิ โอ้นิกเธอทำอะไรลงไปเนี่ย ฮะเธอเชื่อสนิทเลย ฉันแกล้งเธอนะ หวังว่าเธอจะได้ลองโค้กของฉันแล้ว ตอนนี้ฉันดื่มที่เหลือ ฉันรู้แล้วว่าต้องทำยังไง ใส่เมนทอสลงไปในโคลาแล้วกัน นิกต้องชอบแน่ๆ นิกดูนั่นสิ เยี่ยมมาก ตอนนี้ก็ต้องโดนแกล้งบ้าง เอาไม่เมื่อกี้ไม่มีอะไร เออ เธอทำอะไรฉันเนี่ย เธอหลอกฉันเหรอ งั้นครั้งนี้ข้าจะเป็นคนแรก เปิดพร้อมกันเลยใช่ไหม เจ๋ง โอ้พริกสีแดงมันทั้งเผ็ดและก็ร้อนแรงมากโชคไม่ดีเลยสำหรับคนที่ได้ของจริงนะ มันดูเหมือนกันสุดๆ เหมือนของจริงด้วยข้าอยากลองเป็นคนแรกละ แล้วเข้ารีบตัดสินใจแล้วเข้า อยากรู้จังเลยว่าใครจะได้นะ งั้นเธอเริ่มก่อนสินิก ก็ได้ มันดูน่ากลัวมากกัดคำเล็กๆดีกว่า โอ้ มันคือช็อกโกแลต ฉันโชคดีมาก เจ๋งไปเลย แต่งั้นฉันก็ได้ของจริงสิ ไม่เอาอ่ะ มันเผ็ดมาก นี่ก็เราเปลี่ยนกันได้ไหมให้ฉันกินพริกของนายแทนนะ นายมันตะกะจัง ฉันชอบพริกของฉัน มันอร่อยมากๆ อืม ใช่ ถ้าพริกทั้งโลกเป็นแบบนี้ ฉันพร้อมกินพริกไปตลอดชีวิตเลย ตอนนี้ก็ตาเธอแล้วจูลี่ เธออิจฉาฉันใช่ไหมล่ะ รีบกินเร็วเข้า ฉันไม่อยากกินเลยอะนิกเอาไปเลย ก็ได้ก็ได้ ฉันจะกินมัน ถึงแม้ฉันจะไม่อยากกินก็ตาม สงสารฉันเถอะปากฉันต้องแสบร้อนตลอดไปแน่ แค่สัมผัสมันฉันก็กลัวแล้ว เฮ้ยอีกนานไหมเนี่ย เดี๋ยวฉันจะจบเรื่องนี้เอง แบบนี้ค่อยดีขึ้น เร็วเข้ารีบกิน ฉันกำลังกินอยู่ไง ตอนนี้ฉันทำให้มันจบๆไปซะ และพิสูจน์ให้นายดูว่าฉันสามารถทำได้ทุกอย่าง เห็นไหม ฉันกินพริกหมดแล้ว แค่ในไม่กี่วิ มันก็ไม่แย่นะ เอาไม่นะ มันกำลังเกิดขึ้นแล้วอ่ะ โอ้ เดี๋ยวฉันช่วยเธอเอง ฉันจะเพิ่มซอสพริกตาบาสโกให้กับเธอ
Thank you.
มันต้องช่วยเธอได้แน่ๆขอบคุณ ฮะ มันคือซอสพริกนี่ พระเจ้า เผ็ดมากกว่าเดิมสินะ ฮะ เธอโดนหลอกอีกแล้ว จูลี่ อ๋อ ฉันอยู่ในอวกาศงั้นเหรอ เธอหายไปไหนอะเออช่างเถอะเดี๋ยวฉันรอเธออยู่ตรงนี้ เออ ฉันจะรอแล้ว การลงจอดไม่นุ่มนวลเลย แต่ฉันกลับมาแล้ว เอาล่ะ ครั้งนี้ใครจะเปิดก่อน จูลี่ผู้หญิงได้เริ่มก่อนนะ โอ้ว้าว เธอได้คินเดอร์เซอร์ไพรส์ มันคือไข่ช็อกโกแลต เจ๋งเลย แล้วนิกได้อะไร โอ้ เขาก็ได้ไข่ช็อกโกแลตเหมือนกัน แปลกจัง บางทีทั้งสองคนอาจได้ช็อกโกแลตเหมือนกันก็ได้นะ จูลี่รีบลองเร็วเข้า ไม่มีปัญหามันดูน่ากินมาก ก่อนอื่นเอาห่อให้หมดเหลืออีกนิดเดียวเท่านั้น อืม ออกไปเลย โอ้ใกล้จะหมดแล้วโทษทีนะนิกลืมไปเลยว่านายอยู่ตรงนั้นนะ ตอนนี้ในหัวฉันมีแต่เรื่องไข่คินเดอร์เซอร์ไพรส์นะ งั้นตอนนี้เราก็มาลองกัน อืม อร่อยจังเลย แถมข้างในยังมีขนมอยู่ด้วย สุดยอด ต้องรีบลองไข่อันต่อไปแล้ว แล้วข้างในมีอะไรกันนะ โอ้ว้าวในนี้ก็มีเยลลี่หมีอยู่ เจ๋งไปเลย ฉันชอบกินเยลลี่มากๆ แถมยังได้กินช็อกโกแลตด้วย แล้วในลูกนี้ล่ะ โอ้ มันคือช็อกโกแลตมอลทิเซอร์สุดยอด โอ้ ฉันจะกินให้หมดเดี๋ยวนี้เลย อร่อยจัง อืม ใครจะรู้มันจะอร่อยขนาดนี้ แม่จ๋า นิกนายทำให้ฉันกลัวทำไมเนี่ย รีบลองไข่ของนายดีกว่า แทนที่จะจ้องฉันนะ จริงด้วย ฉันลืมไปเลยว่าฉันมีไข่เหมือนกัน งั้นมันลองกันเลย เออ มันคือไข่ไก่จริงๆ เอ้ยน่าขยะแขยงอะมีคนแกล้งฉันแน่ๆทำไมต้องใส่ในคินเดอร์ด้วย ฉันไม่อยากกินแล้ว แต่ฉันต้องกินให้หมดอะ มันน่าขยะแขยงจริงๆ เออ ฉันรู้สึกแย่ เลวร้ายมาก ฮะ ส่วนฉันได้เพลิดเพลินกับช็อกโกแลตแสนอร่อยของฉันต่อ ทีละกว่าอีกแล้ว เจ๋ง รับได้ด้วย นายอยากได้ช็อกโกแลตใช่ไหม แต่ฉันไม่ให้หรอก ฮะ กินไข่ดิบต่อไปนะ ก็ได้ แต่ฉันนึกอะไรบางอย่างได้แล้ว ฉันจะเอาไข่ลูกหนึ่งไปวางที่จานของจูลี่ ฮะอีกลูกหนึ่ง เฮ้ย ทำไมฉันถึงได้ไข่ดิบเนี่ย นิกนายเป็นคนทำใช่ไหม พอกันทีเอาไปเลย แล้วตอนนี้ใครจะหัวเราะกันล่ะ ไม่มีทางฉันตัดสินใจแล้วว่าจะทำไข่ดาวสุดเจ๋ง ฉันมีพรสวรรค์ด้านการทำอาหารด้วย ตอนนี้เอาสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไป จากนั้นตอกไข่ทั้งหมดลงในกระทะร้อนๆ เยี่ยมมาก และเราจะได้ไข่ดาวที่อร่อยเลิศ แบบนี้ ฉันจะไม่แบ่งเธอสักคำ ออกไปเลยนะ ดูนะว่าฉันทำอะไรได้ มันกำลังจะมาแล้ว เฮ้ย เธอทำอะไรเนี่ย เออ เธอทำลายสุดยอดพริกของฉัน แล้วก็ไข่ดาวด้วย เฮ้ย ตอนนี้ฉันก็กินไม่ได้แล้วด้วย ทีน่าและออสการ์ข้างหน้าของพวกเธอคือฐานพิซซ่า และข้างหลังคือวงล้อที่พวกเธอต้องหมุนเพื่อกำหนดสิ่งที่พวกเธอจะเอามาแต่งหน้าพิซซ่า ออสการ์เริ่มก่อน และเขาได้อะไรนะ โอ้ มันคือเห็ด เออแย่ที่สุดฉันไม่ชอบเห็ดนะ ทีน่าตาเธอ อ๋อสบายมาก อ๋อ มันคือกล้วยทั้งหมดและอร่อย ฉันโชคดีมาก เปลือกไม่จำเป็นสำหรับพิซซ่า ฉันไม่ใช่ถังขยะนะทีน่า โอ้โทษทีนะออสการ์ไม่ได้สังเกตนะ ทำไมต้องกดขนาดนั้นล่ะมันก็แค่เปลือกกล้วย ได้เวลาเติมไส้แล้ว อ๋อฉันคิดว่ายังขาดกล้วยอีกสองสามลูกนะ แล้วก็อีก ตอนนี้มันสุดยอดเลยจริงไหมออสการ์ โอ้โทษทีไม่ได้สังเกตอีกแล้ว ใช่ใช่ฉันเข้าใจแล้วฉันจำไว้นะ ต้องระวังมากกว่านี้แต่ตอนนี้ฉันอยากกินพิซซ่าหน้ากล้วยหอมจังเลย แล้วมันก็กลิ่นหอมมากด้วย ฉันก็อยากกินนะ แต่ฉันสามารถเอาจากทีน่าได้แล้วก็กินเองไม่คืนให้หรอก โอ้ไม่นะ ฉันรับเองรับเองรับได้แล้วเปลือกกล้วยช่วยฉันไว้ นายอยากกินพิซซ่ามากใช่ไหมงั้นก็กินเห็ดสิ ห่วยมากเลยฉันเกลียดเห็ดนะ ทีน่าอย่ามากวนโอ๊ยฉันกับของอร่อยนะ นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันจะกินพิซซ่าหน้าเห็ดทั้งถาดนะ โอ้มันอร่อยมากเลยฉันอยากลองอีกครั้ง อร่อยจริงๆ อะไรกันเนี่ยไส้เดือนเหรอ หวังว่าฉันจะไม่ได้กินมันเข้าไปแล้วนะ โอ้ไม่ ไม่ไม่กินแล้วห่วยแตกจริงๆ
Oh, man!
ครั้งนี้แค่จะหมุนก่อนออสการ์เหรอ เอาเลยอยากรู้จังว่าเขาจะได้อะไรที่อร่อยกว่าหรือแย่กว่าอีกครั้ง และเขาก็ได้อาหารแมว ฮะนึกไม่ถึงเลยว่าออสการ์จะได้อาหารแมว ตาฉันแล้วขอได้ของอร่อย โอ้เยี่ยมไปเลยกัมมี่สายรุ้งฉันชอบมันมากๆออสการ์นายเริ่มสิงั้นก็ได้ฉันก็ฉัน ฉันชอบมากๆอยากลองและพิซซ่ากับเยลลี่สายรุ้งนะ นี่มันต้องน่ากินแน่ๆมันออกมาสุดยอดไปเลย ดูน่ากินจริงๆก็สวยด้วย เธอพูดถูกมันสุดยอดจริงๆฉันอยากกินกัมมี่หวานๆมากอะขออันหนึ่งได้ไหม ออสการ์อย่ามาขโมยของฉันนะเอามือออกไปเดี๋ยวนี้เลยไอ้ของขโมย ฉันแค่อยากกินกัมมี่อันเดียวเองอะก็ได้ฉันไม่อยากกินมันแล้ว ขี้แพ้ ฉันจะทำพิซซ่ากับกัมมี่ของฉัน มันมีกลิ่นหอมมากแต่รสชาติล่ะ โอ้ว้าวมาอร่อยเกินบรรยาย สุดยอดไปเลย นายต้องการอะไรออสการ์พิซซ่าแสนอร่อยของฉันเหรอฮะกินอาหารแมวของนายสิ เออก็ได้ฉันจะกินเดี๋ยวนี้ ฉันอาจจะชอบมันก็ได้นะ มันอาจเป็นพิซซ่าที่อร่อยมากๆแล้วเธอต้องร้องขอสักชิ้น แม่จ๋ามันเหม็นมากอะ ทีน่ามาใส่อาหารแมวได้ไหมถ้าเธออยากกินก็ได้ฉันจะลองดู แต่ว่ามันก็ดูแย่มากอะ เออเหมือนมีแมงเข้ามาอยู่ในปากฉันเลยอะ นี่มันน่าขยะแขยงแน่ๆ ฟอฟฟี่กินไปได้ยังไงกันนะ ไม่อร่อยเลยสักนิดทีน่าพอใจกับการทรมานของฉันเอาจริงด้วยฉันเลยต้องทำยังไง ทีน่ามีบางอย่างผิดปกติอะ ฉันรู้สึกไม่เหมือนตัวเอง อ้าวแมว แมวฉันคือแมวออสการ์ แมวฉันจะกินเธอเอง ฮะเธอเชื่อเมคอัพนี่ ตอนนี้ฉันกินพิซซ่าที่วางอยู่ มันอร่อยมากๆเลย ครั้งนี้ข้าจะหมุนก่อนออสการ์มันของเธออยู่ที่ไหนต้องให้สาวๆเริ่มก่อนนะ ไม่ไม่ฉันอยากเล่นเป่ายิงฉุบนะเพื่อความยุติธรรม โอ้ให้ตายนายชนะ ไม่ต้องสงสัยเลยฉันคือแชมเปี้ยนของเกมนี้ แล้วฉันได้อะไรนะ โอ้สุดยอดไปเลยวิปครีม อืมไม่ต้องอิจฉานะดูสิตอนนี้ก็ตาเธอหมุนแล้วบางทีจะได้ของอร่อยเหมือนกันนะ เออนี่มาอะไรกันเนี่ยโฟมโกนหนวดเหรอห่วยแตกใช่ไหม ฮ่าตอนนี้เธอเป็นขี้แพ้บ้างเอาละเอาละใครอยากเป่ายิงฉุบกันแล้ว งั้นก็มาตกแต่งพิซซ่าของฉันดีกว่าด้วยวิปครีม ไม่เคยมีคำว่ามากไปสำหรับครีม แบบนี้นะสุดยอดเจ๋ง มาลองกัน ใช่แล้วนี่มันสุดยอดไปเลย ออสการ์นายกินได้น่ากินมากทำไมฉันไม่โชคดีบ้าง เพราะว่าฉันโชคดีไงล่ะทีน่าฮะพิซซ่ากับวิปครีมอร่อยมากๆเลยฉันอยากกินมากกว่านี้ อืม ทีน่าต้องการอะไร ครีมเหรอ งั้นก็เอาไปสิ เฮ้อไม่มีทางมันเป็นของฉันคนเดียว เธอทำได้แค่ดู อ๋อฉันมีไอเดียแล้วตอนนี้ฉันจะบีบโฟมโกนหนวดเข้าไปในพิซซ่าของเธอ เขาแยกมันกับวิปครีมไม่ออกแน่ๆ ตอนนี้ก็แค่รอดูออสการ์กินโฟม ฮะ อะไรกันหมดแล้วเหรอให้ตายเถอะโอ้ยังมีตั้งเยอะบนพิซซ่าเหรอ ฉันนึกว่าฉันกินหมดแล้วสิอีกนั้นเนี่ย ช่างเถอะบางทีอาจกินไม่หมดก็ได้มั้ง เพราะยังไงฉันไม่กินอิ่มอยู่ดีอย่ากวนใจฉันนะทีนะตอนนี้มาลองพิซซ่ากัน โอ้นี่มันรสชาติบ้าอะไรกันเนี่ย ให้ตายเถอะวิปครีมเสียแล้วเหรอ นั่นมันโฟมโกนหนวดต่างหากออสการ์นายชอบมุกของฉันไหม อะไรเธอต้องกินต่างหากแล้วเอาล่ะในเมื่อเธอไม่กินโฟมงั้นก็รับไปเลย หวังว่าเธอชอบผมทรงใหม่นะ และอย่าทำแบบนั้นอีก นอกจากนี้เธอควรกินโฟมกับพิซซ่าอย่าแหกกฎสิ เอาก็ได้ก็ได้จะลองเดี๋ยวนี้ เพราะนายกินไปแล้วมันก็เลยเหลือนิดเดียวเอง ฉันเลยไม่ลองเยอะมากเท่าไหร่ แต่ว่ายังไงฉันจะกินดูนะ อืมรสชาติก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น ฉันยังกินได้อยู่เลยไม่เลวไม่เลว
Oh, man!
เอาล่ะใครอยากหมุนก่อน ดูเหมือนทีน่าและออสการ์อยากหมุนเหมือนกันเลยแล้วก็จะได้หมุนละ ดูเหมือนทีน่าจัดการได้เร็วมากกว่า แล้วเธอจะได้อะไรนะ โอ้ใช่แล้วของที่เผ็ดที่สุดวาซาบิ อย่าร้องไห้ไปเลยนะ ทีน่าได้วาซาบิ แล้วออสการ์จะได้อะไรนะ และออสการ์ก็ได้เปปเปอโรนีเจ๋ง ออสการ์โชคดีอีกแล้ว โอ้เป็นไปได้ยังไง ฉันเกลียดวาซาบิ มันทั้งเผ็ดและก็ไม่อร่อยด้วยอะออสการ์เราข้ามไปได้ปะ ไม่มีทางหรอก นายนี่มันโหดร้ายจริงๆเลย โอเค ฉันเข้มแข็งฉันทำได้ โอ้ยกินเหม็นมาก ฉันว่าแค่นี้ก็พอแล้ว ไม่ได้ต้องเยอะๆ แบบนี้แหละ โอ้ก็ได้ นี่มันเยอะเกินไปแล้วนะ ต้องเผ็ดแน่ๆฉันต้องทำได้ แต่ว่าลองม้วนดีกว่าอาจจะกินได้ง่ายขึ้น เอาล่ะได้เวลาแล้ว รสชาติจะเป็นยังไงนะ โอ้รสชาติแย่สุดๆ แต่ฉันจะกินให้หมด ฉันทำได้ โอ้สุดยอดไปเลย โอ้ไม่นะ มันกำลังไหม้แล้ว ออสการ์ทุกอย่างในตัวฉันกำลังลุกไหม้ทำยังไงดีช่วยฉันด้วย ลองอุดปากก่อนไหม บางทีอาจจะดับไฟได้ ดูเหมือนทีน่ากำลังจะระเบิดแล้วทุกคนหลบเร็ว โอ้โห พิซซ่าบินหนีไปแล้ว สยองสุดๆเลย ตอนนี้หน้าฉันเต็มไปด้วยเขม่าวไฟ แล้วเข้าออสการ์อย่ามัวหัวเราะรีบกิน สบายมากฉันมีเปปเปอโรนี่แสนอร่อย มันเข้ากันได้เลยกับพิซซ่าสุดๆ ทีน่าอย่าน้ำลายไหลใส่พิซซ่าของฉันสิเพราะฉันไม่อยากกินหน้าเปปเปอโรนี่กับน้ำลายของเธอนะ มันลองกัน โอ้ใช่แล้วอร่อยจะต้องเลียนิ้ว อร่อยเกินบรรยาย แล้วก็ยังมีอีกหลายชิ้นเลย อร่อยจริงๆ อะไรที่ตกเป็นของฉันสกินเปปเปอโรนี่ชิ้นนี้เอง ในขณะที่ออสการ์ไม่เห็นนะ นี่เอามือออกไปนะ ฉันจะกินเองทุกชิ้นเลย ฉันไม่ต้องการความช่วยเหลือของเธอ ทีน่าเอาพิซซ่าของฉันไปฉันกินมาคนเดียว มันเป็นของฉัน อย่าเอามือมาแตะต้องเด็ดขาดเลย แบ่งฉันบ้างสิ ฉันเป็นเพื่อนรักของนายนะ เออเออโทษทีนะออสการ์ไม่ได้ตั้งใจนะ แต่ว่าสองชิ้นฉันกินได้ใช่ไหม อืมอร่อยจัง